ไปกันแบบนี้เลยจ้า ทวินทวินไปเลย ไปค่ะ
แบบนี้ ไปค่ะ ซูมหน้าหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกิฟอีกครั้งนะคะกับรายการก็คนมันหิว วันนี้เรามีกับข้าวหรือกับแกล้มมาก็ไม่รู้ค่ะ เข้ามาดูกันอีกแล้วกดไลค์ให้ยัง subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะเราจะได้มีกำลังใจในการรีวิวคลิปใหม่ๆอาหารใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆให้ดูกันนะคะวันนี้เรามีกุ้งกับกุ้งอันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะเป็นกุ้งแก้วเนาะกับอันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะเราจะมาดูกันว่าระหว่าง2กุ้งอันไหนจะประชันกันได้อร่อยกว่ากันอันนี้ทำเองทั้งหมดเลยนะเอาเส้นดำข้างหลังออกหมดแล้วอันนี้กุ้งดองซีอิ๊วเนี้ยดองประมาณ2วันแล้วกับผักแก้มก็จะมีผักสตอแล้วก็ผักครอสผักสลัดไปค่ะเราจะชิมกันเลยแล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะคะเราจะเริ่มด้วยสาหร่ายเลย เป็นคนชอบกินสาหร่าย ขอใช้มือนะเราล้างมือแล้วเรียบร้อยนี่ให้ดู นี่ เนื้อใสเหนียว กรุบกรับ มาโอ้ย <laughs> นี่อย่างนี้ นี่ นี่ดูสิ ดูสิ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  ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้าสอนให้แน่นี่แล้วเราก็จะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยเพื่อตัดรสชาติมานะคะเพราะว่ามันจะมีรสชาติเค็มโดดมากๆนี่ ไปค่ะ เราจะพันเหมือนกุ้งเอบิ หรือเปล่าเขาเรียกกันว่าแบบนี้ไหมนี่ กินนะคะ จริงๆเขารู้แล้ว
อืม
กุ้งไม่เค็มหรอกแล้วอะไรอ่ะเค็มมาก
สลายยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้จริงๆสาหร่ายก็อร่อยอะแต่พอมันเค็มอยู่แล้วแล้วมากินกับกุ้งที่มีความเค็มมันก็เลยเค็มเค็ม เพราะฉะนั้นเรากินแยกกันเถอะ
เอาเหรอ
กินสตอเลย ต่อ กุ้งแช่น้ำปลา ดู นี่นะ ไปค่ะ มันอร่อยคนละแบบอ่ะอันนี้มันมีความหวานซีอิ๊วอ่ะแต่กุ้งแก้วมันก็คือแบบ กรุบกรับดีมาก
จริงปะ
นี่ ไปค่ะ ไม่เอาดีกว่าคำนี้เราจะแบบนี้ไปเลย ทวิน
อืม
นี่ ไปกันแบบนี้เลยจ้าทวินทวินไปเลย ไปค่ะ
อืม
ดีดี นี่ผักก็อร่อย
เออผักนี้อร่อย
กุ้ง ดองซีอิ๊วอ่ะกิ๊บดองเองนะดองไป2วัน
เป็นไง
อย่างที่เห็นเข้าไปถึงทุกรูขุมขน เข้าไปถึงเส้นเลือดของกุ้งไปเลยทีเดียวถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำทานเองแนะนำนะคะสัก1วันก็โอเคแล้ว24ชั่วโมงอร่อยแล้ว แต่เขากรอบกรุบกรุบแบบกรุบเลยอ่ะ นี่แบบสตอ ด้วยความที่น้องเขาตัวเล็กเวลาเราดองอ่ะเราก็เลยต้องดองแค่แป๊บเดียวไม่นานมาก
อืม
ก็คือ24ชั่วโมงกำลังดีเพราะว่าขนาดกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยคือเราแกะแล้วเราล้างโซดาเนี่ย แล้วเราดองน้ำปลาเขาแค่แบบครึ่งชั่วโมงอ่ะน้องเขาก็อร่อยแล้วอ่ะ
ไม่เคยกินกุ้งกับสตอเลย
อร่อยไหม
อืมไปได้นะ
อร่อยอ่ะ นี่ ถ้าใครกินตอนดึกๆก็ จิบไปเบาๆก็เพลินนะคะ
ฟินเลยล่ะ โอ้ตรงนี้ยังใหญ่
ใหญ่มากเห็นไหม
กุ้งเหรอ
มือ ไม่ต้องแปลกใจนะที่ดิ้นๆอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอาไม่ ไม่เห็นได้
อะไรวะ
แล้วทำไมพี่ไม่บอก กู
นอนไปดิ
ไม่เอา
นอนไปเถอะ
ยังไงมันก็เห็นอยู่แล้ว
เออ
ถ่ายมาเดี๋ยวนี้
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายเปลือง
ดีที่เป็นไง อร่อยอร่อยแต่อย่าไปกินกับกุ้งนะ
ทำไมอ่ะเค็ม
มันมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะ แบบสีเขียวนะยี่ห้อเขียวหมดทั้งตลาด ซูมหน้าหน่อยค่ะ
อยากกินอะไร
เมื่อน้องเขากินกุ้งแช่ไม่เป็น เขาก็เลยต้องกินผักไป อืม อืม อืม
กุ้งมันมีเสียงไหม
อืม
กุ้งมันมีเสียงไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยู่ในทะเลเหรอ
<laughs> อยากรู้ว่ากุ้งมันร้องไง
อ๋อเป็นพระเอก
คนละกุ้ง
นี่ แล้วเราก็จะใส่ กุ้งลงไปแบบนี้ ให้มันเป็นทวินกัน เหมือนเดิม อุ๊ยกินไปกินมาเกือบหมดแล้ววะ นี่นะ แล้วเราก็ราดน้ำจิ้ม เอ้ย ไม่ใช่น้ำจิ้มสักหน่อยหนึ่งแน่
จิ้มจิ้ม
แบบนี้ ไปค่ะ แซ่บ
กดอัดยังวะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้กิ๊ฟจะขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหมดก่อน คนข้างหลังเขาเตรียมน้ำแข็งเตรียมแก้วแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครอยากให้ไปกินที่ไหนก็บอกนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย